กว่าจะผ่านพ้นนะครับสามวันมาได้ ทรมานทรมานสุดๆครับณช่วงนั้น สามวันสามวันแห่งความเจ็บปวดและทรมาน สิ่งสำคัญก็คือเรายอมรับชะตาชีวิตเราปลงกับสังขารของเราแล้วเราปล่อยวางแล้ว กับทุกๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะครับเราได้รู้ได้เห็นแล้ว ได้รู้ได้เห็นแล้วมันสอนให้เราได้รู้นะครับตอนนั้นตอนนั้นสอนให้เรารู้ว่าเราสิ่งที่เราทำมาทั้งชีวิต สิ่งที่ สำคัญที่สุดที่จะช่วยเราหรือว่าให้เรามีปาฏิหาริย์รอดพ้นจาก ความเจ็บปวดหรือเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตได้ก็คือ การ รักษาสติ จิตของเรานะครับพร้อมควบคู่กับ สิ่งที่เราสร้างมาก็คือ บุญกุศล จะหนุนนำแล้วก็ หนุนนำแล้วก็ก่อให้เกิดปาฏิหาริย์ให้เรารอดพ้นจากภัยอันตรายได้ทุกอย่างนะครับผมก็ระลึกอยู่ในใจเสมอว่าสิ่งที่ผมทำมาทุกครั้งการสร้างบุญสร้างกุศลนั้นหาก หากกุศลผลบุญที่ลูกทำมาในครั้งนี้จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาก็ขอให้ลูกหายขาด จาก หายวันหายคืนและก็หายดี จากโรคภัยไข้เจ็บในครั้งนี้ถือเป็นหาก ในครั้งนั้นนะครับผมก็ระลึกได้แค่เพียงกำหนดจิตตัวเองให้ปล่อยวางกับทุกเรื่องว่าเรา เกิดมาครั้งนี้เราเอาไปเราจะนำสิ่งอะไรไปไม่ได้นอกจาก บุญกับกุศลอย่างเดียว แม้กระทั่งทรัพย์สินเงินทอง หรือ ตำแหน่งหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์ หรือว่าลูก ลูกที่เรารักบ้านเรือนที่ดินอาศัยอยู่หรือสิ่งต่างๆนี้ เวลาถึงเวลาแล้ว เราก็เอาไปไม่ได้เราจะไม่ยึดติดกับสิ่งพวกนี้ณตอนนั้นผมเหมือนว่าความเชื่อนะครับคือปล่อยวางทุกอย่างแล้วไม่เอาแล้ว หากลูกมันว่าผมก็คิดในใจว่าบอกกับครูบาอาจารย์ของผมนะครับที่ท่านคงรับรู้คงเมตตาเนาะ หากท่านยังมีบุญอยู่ที่จะมีชีวิตอยู่ได้ก็ขอให้ลูกหายจากตัวนี้ถ้าเป็นเวรเป็นกรรมนะอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมถ้าเป็นเวรเป็นกรรมที่ลูกจะต้องประสบพบเจอในครั้งนี้ก็ขอให้ลูกได้ชำระมันว่าชำระให้เจ้ากรรมนายเวรเขาซะให้ลูกได้หายดีหายวันหายคืนและกลับมา กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติแล้วลูกก็จะสร้างบุญสร้างกุศล ต่อไปนะครับคือ ก็ สุดท้ายแล้วปาฏิหาริย์ก็ บังเกิดขึ้นมาแก่ผมครับ ในช่วงเวลาสามวัน ผมต้องทนทุกข์ทรมานปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นด้วยอานิสงส์ของครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็บุญกุศลที่เราสั่งสมมานะครับผมช่วยให้ผมอาการของผมนั้นดีวันดีคืน เหมือนเราจะรับรู้ด้วยตัวของเราเองว่า เราแก้ถูกจุด แก้ถูกจุดร่างกายของเราเจ็บปวดในครั้งนี้นะ มันอาจจะไม่เกิดจาก สิ่ง มันว่า สิ่ง สิ่งที่ทางการแพทย์ ตรวจไม่เจอนะครับผมถ้าอันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทางการแพทย์ก็หาสาเหตุไม่เจอว่า เราเกิดจากปัญหาอะไร ถึงทำให้ร่างกายของเรา เฉียบพลันขนาดนี้ถ้าทางการแพทย์ก็จะวินิจฉัยว่า เรานั้นเกิดจากเส้นประสาทอักเสบตามทางการแพทย์นะครับตามคุณหมอนะครับผม ทำให้เราเป็นอย่างนี้อ่าแล้วก็ไปตรวจหาค่าไขมัน ในเลือดโรคเบาหวานความดันหัวใจทุกอย่างนี้ ผลก็ปกตินะครับผม ไม่มีอะไร ที่ เกินหรือว่า ลด นะครับผม ก็หมอก็ยังสรุปไม่ได้หาสาเหตุไม่ได้ ก็ต้องต้องได้ทำใบนัดใบส่งตัวให้ผมให้ผมไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครพนมผมก็อ่ะ ผมก็กลับมานอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านนี่แหละครับให้ผ่านไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก่อนให้อาการดีขึ้นร่างกายเราเดินได้หรือว่าทำอะไรได้เราถึงจะไปรักษานะครับในช่วงสามวันนะครับผม ผมก็ได้ตั้ง ตั้งใจนะครับขอบารมีเนาะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอบารมีครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ที่เราเคารพนับถือ แล้วก็ให้ท่านช่วย ให้ลูกรอดพ้นจาก ความทุกข์ ทุกกาย มันจะเข้ามาทั้งหมดเลยทั้งทุกกายทุกใจ ในครั้งนี้ เข้ามาหมดนะครับผม เราจิตตกละ